ก็กราบสวัสดี เอฟ ซี เฮียหมีที่น่ารักทุกท่านทุกคนนะครับทุกคนนะพบกับผมกับเฮียหมีที่รักทุกคนนะช่องนี้เป็นช่องใหม่ของผมฝากกด subscribe ฝากทุกคนที่เข้ามาชมกด subscribe เพื่อติดตามคลิปวิดีโอสนุกๆและกิจกรรมดีๆเทคนิคต่างของเฮียหมีกันด้วยนะครับนะมาในเกมใหม่ใช่ไหมค่าย พี จี เพื่อนงานเลี้ยงของราชินีนะจ๊ะให้ดูสมาชิกในกลุ่มกันก่อนดูสมาชิกในกลุ่มกันก่อนไม่ต้องพูดเยอะนะครับในกลุ่มก็จะบอกถึงเทคนิคการเล่นวิธีการเล่นในชั่วโมงเกมที่มันกำลังแตกดีแบบโบ๊ะบะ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 โบชะโบเชทุกคนนะแต่ก็ไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับนะแต่ก็เพิ่มโอกาสที่มันจะแตกดีกว่าเดิมที่เราไปเล่นใช่ไหมในช่วงเวลาต่างๆที่แบบแต่ละคนแจ้งเกมก็มาว่าช่วงเวลาไหนที่มันกำลังจะแตกดีเกมไหนที่มันจะน่าเล่นในช่วงเวลานั้นๆทุกคนนะเข้ากลุ่มแบบนี้ปักหมุดใต้คอมเมนต์กันเลยนะครับนะก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจนะชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นงดเล่นตามนะครับนะมามาจัดในเกมใหม่ใช่ไหมค่าย พี จี เกมราชินีของเราเถอะนะไปเพื่อน go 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 ฮาโรโมโตฮาโรโมโตฮาโรโมโตเอาจริงๆนะเกมนี้ผมยังไม่เคยเล่นเลยเกมนี้ผมเพิ่งมาเล่นครั้งแรกดูที่ว่ามันจะโบบะดีหรือเปล่านะเดี๋ยวเราลองดูวิธีการอ่านลายคำนวณของมันดูก่อนดีกว่าใช่ไหมเป็นไงหน้า scatter สัญลักษณ์ Y เป็นรูปหน้าผู้หญิงใช่ไหมเป็นของกินอาหารแล้วก็มีตัวภาษาอังกฤษ scatter มากี่ตัวกรอบทองแล้วเปลี่ยนเป็น Y โอเคมา scatter สี่ตัวเลยเหรอ scatter สี่ตัวเลยเหรอการซื้อ future นะโอเคมาพอดูพอเป็นคร่าวๆทุกคนนะเฮ้ยเราพาทุนมาห้าร้อยไหวหรือเปล่าเกมใหม่เราพาทุนมาห้าร้อยไหวหรือเปล่าเกมใหม่เดี๋ยวขอ bet สี่แล้วกันขอ bet สี่ไปสามสิบหมุนแล้วกันเพื่อนมาเทอร์โบเลยไปโอ้โหลูกเอมาโอ้โหราชินีส่งมินิฮะมิ mini heart ว่ะ mini heart ด้วยดูดินี่นี่ว่าไงว่าไงโอ้โห scatter เฮ้ยเกมนี้มันเข้า scatter เร็วเหรอวะเกมนี้มันเข้า scatter เร็วเลยวะโอ้โหเหลือเชื่อเหลือเชื่อเหลือเชื่อ <laughs> ลูกเอได้อยู่มากรอบทองวายเชื่อมสองตัวมาเป็นนี่เขาเรียกว่าอะไรนะแบบนี้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะกระเพาะปลาเหรอกระเพาะปลาปะลูกเจได้อยู่อันนี้อะไรซูชิเหรอโอ้โหนี่กิมจินี่กิมจิแน่นอนนี่กิมจิแน่นอนใช่ไหมมาโอ้โหอย่าหยุดอย่าแผ่วอย่าเบาอย่าเมาอย่าอื่นไอ้ลูกคิวได้อยู่กรอบทองบอกไหมไม่มีคูณห้าไปโอ้โหถ้ามีการคำนวณตัวคูณก็จะไหลเพิ่มทุกคนนะนี่ฮะมันมีการคำนวณใช่ไหมตัวคูณก็จะเพิ่มคูณแปดแล้วนะคูณแปดแล้วโอ้โหตัวคูณไหลเป็นคูณเก้าขอโบ๊ะบ้าหน่อยคูณสิบแล้วคูณสิบแล้วโบ๊ะเท่าไหร่หนึ่งร้อยแปดไปก่อนแล้วกันนะเออ หนึ่งเฮียอ่านไม่ออกเลยภาษาอะไรวะเงินรางวัลก้อนโตเหรอโอ้โห โอ้ยลูกคิวว่าไงโบ๊ะไหมโบ๊ะ มาอีกห้าหมุน อ๋อข้างล่างมันมีตัวเชื่อมใช่ไหมมันคล้ายๆกับไอ้พวกกานิชาฟอร์จูน Caishen wins ทุกคนนะที่มันมีตัวเชื่อมแต่ว่าของเกมนี้มันอยู่ข้างล่างทุกคนนะแต่เกมเกมไอ้พวก Caishen wins กานิชาฟอร์จูนอะไรเงี้ยมันจะอยู่ข้างบนใช่ไหม เออมันก็ทำแบบสลับสลับสับเปลี่ยนไปมาเนาะ ทำให้งงว่ะลูกเอลูกเอว่าไงเต็มแผงไหมโบ๊ะได้อยู่วายเชื่อมลูกเจต้องเขาละเพื่อนอายโบ๊ะคูณสิบสี่ สิบสี่ไปก่อนแล้วนะ ต่อเนื่องไปห้าสิบสี่เพื่อน love ว่ายังไงว่ายังไงได้โอ้โหหนึ่งพันสองร้อยยี่สิบสี่เพื่อน เหี้ยเข้าดี เข้าดีเข้าดีเลยเข้าดีเลยเกมใหม่เข้าดีเลย โบะหนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ไปก่อนนะจ้าหน้ามา ได้อยู่เพื่อนโอ้โห โอ้โห scatter เข้าอีกแล้ว ไอ้เหี้ย scatter เข้าง่ายว่ะ เข้าง่ายจริง ดูดิว่ารอบนี้มันจะแจกดีหรือเปล่านะมันจะจ่ายดีหรือเปล่า โอ้โห โอ้โห เหลือเชื่อ เหลือเชื่อ เหลือเชื่อพี่น้องเออเหลือเชื่อลูกคิวมาโบ๊ะได้อยู่เพื่อน love อายไอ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 เพื่อน โอ้โหลูกคิวเต็มแผงโบ๊ะได้อยู่คูณสามแล้ว คูณสามแล้วอายมา ต่อเนื่องมาเลยเพื่อนต่อเนื่องมาเลยมามันต้องอย่างนั้นดีเออโบ๊ะโบ๊ะโอ้โห โอ้โห เกมใหม่ได้เรื่องอยู่เหมือนกันนะยี่บาททุนมาห้าร้อยแต่ก็เกือบสองพันแล้ว แตกดีเข้าฟรีก็ดี โบ๊ะโอ้โหสิบห้าแต่ว่าไม่เฮียแต่ว่าไม่จ่ายแต่ว่าไม่จ่ายเราลองขยับ bet แล้วกันนะเป็น bet ห้าแล้ว bet หกโอ้ยไกลเกินขอเป็น bet หกแล้วกันนะครับ ขอหมุนเองแล้วกันนะไป scatter เหมือนเข้าง่ายว่ะ scatter ออกแม่งแทบทุกรอบเลย ดูดินี่มาสองอีกแล้ว มาสองอีกแล้ว โอ้โหลูก เอ ได้อยู่ขอลูก เค โอ้โหมา โอ้ยอย่างเงี้ยอย่าแผ่วอย่าเบาอย่าเมาอย่าอื่นเพื่อนดูดิ scatter ออกง่ายว่ะเดี๋ยวเราลองซื้อที่ bet หกแล้วกันนะ bet หกซื้อสี่ร้อยห้าสิบเฮียถือว่าแพงนะ bet สิบซื้อเท่าไหร่วะเจ็ดร้อยห้าสิบเลย เราลองซื้อที่ bet สิบเลยแล้วกันนะไปฮะ โบะเนาะโบะมาโบะมาเออ เออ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 เพื่อน ไปฮะเพื่อน โอ้โหอย่างนี้ครับ อือ ดอกนี้ว่ายังไง ดอกนี้เป็นไงลูกเอได้อยู่ โอ้โหวายเชื่อมวายเชื่อมแต่ไม่มีตัวคำนวณ โอ้โห เอาจริงๆเกมนี้ดูท่าทางข้างนอกน่าจะเข้า scatter ได้ง่ายทุกคนนะแต่ว่าจ่ายไม่จ่ายไม่จ่ายไม่รู้ทุกคนนะดูดิ โอ้โหอย่างเงียบดิ อย่างเงียบดิวะได้อยู่ลูก A ลูก K แบบนี้นะเออ มานะกิมจิโอ้โหกิมจิไม่มากิมจิไม่มา โอ้โหเงียบ ไอ้เหี้ยสี่สอง โอเคเราลองปั่น bet ธรรมดาข้างนอกแล้วกันลูกกันนะ bet สิบเลยแล้วกันนะ โอ้โหขอหน้ากิมจิ ว่ายังไงกิมจิเพื่อน เหี้ยนี่อะไรปลากระป๋องเหรอ นึกว่ากิมจิเมื่อกี้นึกว่ากิมจิ โบะ โบะเพื่อนอย่างเงียบ โบะไอ้ scatter คันหนึ่ง ลูกคิวช่องสองช่องหนึ่ง บึงปังมาไม้วายเชื่อมได้อยู่วายเชื่อมได้อยู่ขอขอช่องนี้ก่อน scatter ช่องไหนก็ได้บึงโอ้โห scatter ไม่มา โบะ โบะเพื่อนได้อยู่ลูกเอ ไอ้เหี้ยเงียบโอ้โห scatter บอกแล้ว scatter เข้าง่าย อ่า โอ้โหดอกนี้สวยแต่ว่า ตัวคูณยังเบาได้อยู่โอ้โหดอกนี้ห้าร้อยสี่สิบ ลูกคิวว่ายังยังไงหกสิบเจ็ดเพื่อนเลิกไปลูกเอโบะไม้คูณสิบโอ้โห อายโบะโอ้โหร้อยเก้าสิบห้าหกร้อยเก้าสิบหกไปก่อนแล้วกันนะ หกร้อยเก้าสิบหกไปก่อนแล้วกันนะ รางวัล super mega ใช่ไหม วายเชื่อมแบบนี้ได้อยู่ขอหน้านี้หน่อย โอ้ย โบะได้อยู่สองร้อยหกสิบสี่ ลูกคิวว่ายังไงเออ ดอกนี้สองร้อยเจ็ดสิบสี่ไปก่อนแล้วกันนะเออ มา ต่อเนื่องมาเลยเพื่อน love ลูกเคว่ายังไงเพื่อน love โบะไหม ไอ้ลูกคิวกรอบทองแล้วลูกคิวมันกรอบทองว่ายังไงวายเชื่อมสองตัวของนักกิมจิช่องหนึ่ง โอ้โหกิมจิช่องหนึ่งไม่มา ถ้ากิมจิช่องหนึ่งมามีกรอบทองสองตัวดอกนี้สามร้อยเจ็ดสิบหกเพื่อน love อาย มุดเลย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  ได้อยู่เพื่อน love มา ลูกคิวว่ายังไงมาต้องอย่างนั้นดิขอนักกิมจิช่องหนึ่งโอ้ย ลูกเจว่ายังไงเพื่อนต่อเนื่องมาเลย ต่อเนื่องมาไหมไม่มาต่อเนื่องมาไหมไม่มา อ๋อ ไหวไหวเชื่อมแบบนี้เต็มเพงโบ๊ะโอ้โหหนึ่งพันเจ็ดสิบสอง ลูกเคลูกเจโอ้โหโบ๊ะโอ้ยเยี่ยไหวเชื่อมสามตัว กรอบทองโอ้โหดอกนี้ว่ายังไงขอหน้าปลากระป๋องเพื่อนลูกเอว่ายังไงดอกนี้ โอ้โหออกดีจังเลยออกดีจังเลยกรอบทองลูกเอ โอ้โหลูกเอไม่มา ถ้าลูกเอมาถ้าลูกเอมาสามพันสามร้อยห้าสิบสามเพื่อน โอ้โหไอ้เหี้ยนี่ยังไม่ได้กดซื้อ นี่ยังไม่ได้กดซื้อโอ้โห สุดจริง สี่พันแปดร้อยสามสิบสี่ เพื่อนเลิฟโอ้โหสุดจริง โอ้โหพอเถอะพอเถอะทุกคนไม่ไหว เข้ากลุ่มแบบนี้ปักหมุดใต้คอมเมนต์กันเลยนะครับทุกคนนะข้างล่างเลยทุกคนนะอยากให้ผมเล่นเกมหนึ่งค่ายไหนแจ้งเข้ามาในคอมเมนต์นะฝากคอมเมนต์ฝาก เอฟ ซี คอมเมนต์มาด้วยแล้วกันนะ โอเคอย่างสุดแล้วกันเกมใหม่ทุกคนนะโอ้โหแตกดีโบ๊ะบะโอ้โหการเข้าฟรีสปินในการ bet ธรรมดาโคตร ตีว่าง่ายอ่ะง่ายง่ายง่ายไหมไม่รู้ก็ก็ดูเองแล้วกันนะโอเคพอเลิกแล้วกันบ๊ายบายครับ